วันนี้ Day สิบ แล้วนะครับ วันนี้ก็จะเน้น กล้ามเนื้อที่เป็นไหล่นะครับ ที่เป็นไหล่แล้วก็ยังคง cardio เหมือนเดิมเลย โอเค ไป อย่างที่บอกนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะเล่นในส่วนที่เป็นหัวไหล่เลยนะครับ ก็คือใช้ดัมเบลเนี่ยแหละครับนะครับ เราก็เลือกน้ำหนักไม่ต้องมากนะครับนะครับ แต่ว่าวันนี้นะผมจะเน้นจำนวนเซตที่มันค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับ ก็คือ สิบห้า เซต เอ้ย ห้า เซตนะครับ พูดผิดนะ สิบห้า ครั้งแล้วก็ ห้า เซตนะครับ นะครับ เนี่ยครับ ก็ทำช้าๆแบบนี้นะครับ นะครับ ตามคลิปมันอาจจะดูไวนะครับ เพราะว่าอาจจะต้องเร่งในตัวเนื้อหาที่เป็นคลิปนะครับ เพื่อรักษาเวลานิดนึงนะครับ อันนี้คือท่าที่หนึ่งเลยนะครับ นะครับ สำหรับผมในการที่จะใช้ในส่วนของเล่นหัวไหล่นะครับ นะฮะ ถัดมานะครับ นี่ก็เป็นท่าที่สองนะครับ เป็น lateral raise นะครับ นี่นะครับ ก็ยังคงใช้น้ำหนักนะครับ ไม่ต้องมากเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ยกแขนขึ้นไปนะครับ ก็คือใช้เหมือนแบบปลายนิ้วก้อยเป็นตัวยกขึ้นมาเนี่ยนะครับ นะครับ ก็ทำทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะครับ แล้วก็ทำ ห้า เซตนะครับ ถ้าเกิดช่วงเซตท้ายๆเนี่ยผมยอมรับนะครับ มันมันเริ่มเริ่มแข็งไปหมดแล้วครับ ก็อาจจะช้านิดหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับ เป็นท่าที่สามนะครับ นี่นะครับ ก็คือเป็นฟอนต์นะครับ ข้างหน้าเนี่ยนะครับ เนี่ยก็ยกซ้ายทีขวาทีก็ได้นะครับ นะครับ มันจะได้พักนะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อหรือว่าข้อต่อตรงที่เป็นหัวไหล่มันอาจจะบางนิดนึงนะครับ ก็ป้องกันการบาดเจ็บได้นะครับ นี่นะครับ ก็ค่อยๆยกไปนะครับ ถ้าใครจำนวนเซตไม่ถึงห้าก็ได้นะครับ เอาที่เราไหวเนี่ยแหละครับนะครับ ผมไม่อยากให้ทุกท่านบาดเจ็บนะ เพราะถ้าบาดเจ็บมันคงพักยาวเลยนะครับ หัวไหล่นะครับ เนี่ยอันนี้คือในส่วนของท่านี้นะครับ ท่าที่สามนะครับ นี่นะ ก็ทำทั้งหมดเหมือนกันเลยนะครับ สิบห้า ครั้งนะครับ ซ้ายนับหนึ่งขวานับหนึ่งนะครับ ทำทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะทำทั้งหมด ห้า เซตเหมือนกันนะครับ แขนมันก็จะเริ่มแบบหัวไหล่มันเริ่มล้าแล้วตึงไปถึงสะพานคอเลยครับนะฮะถัดมานะครับ ท่าที่สี่นะครับ ก็เป็นท่านี้เลยนะครับ อันนี้ผมใช้ในส่วนของที่เป็นบาร์เบลนะครับนะครับนะก็เล่นเรื่องของไหล่หน้าเหมือนกันนะครับนี่นะครับนะครับ ตอนนี้เริ่มจะหมดแรงแล้วครับนะครับ บอกตามตรงนะครับ หมดแรงแล้วนะครับนะครับถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้ผมได้แค่สามเซตเองนะครับสามเซตเองครับ เพราะว่ามันมันล้าหมดแล้วมันมันมันเกร็งไปหมดแล้วครับนะครับ ก็เอาที่ไหวนะครับ ผมผมยอมรับเลยครับ ผมไหวที่เท่านี้แล้วครับนะครับนะครับ หลังจากนั้นมานะครับ ก็จะเริ่มเปลี่ยนมาเป็น cardio แล้วนะครับ ก็อันนี้ผมก็เลยมาเหมือน warm ในส่วนของที่เป็นกล้ามเนื้อขาก่อนนะครับ ก็เป็น เป็นเหมือนแบบเป็น leg lunge เนี่ยครับนะครับเดินมาแล้วก็ย่อนะครับแต่ก็จะใช้ครั้งนี้จะใช้ดัมเบลเพิ่มด้วยนะครับนะครับเพราะว่าตอนนี้นะผมต้องการทดสอบสมรรถนะเรื่องของหัวเข่าผมเนี่ยนะครับมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีสั่นๆนิดนึงครับยังเจ็บๆหัวเข่านิดนึงนะครับ ก็ไปกลับไปกลับเนี่ยครับท่านี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับแต่สุดท้ายท้ายสุดนะครับถ้าวันนี้จะลดน้ำหนักนะครับก็ต้องมีในส่วนของที่เป็น cardio ด้วยนะครับผมจะวิ่งช้าๆนะครับไม่ได้วิ่งเร็วฟังเพลงเพลินๆไม่ต้องคิดอะไรมากครับเพราะว่าการออกกำลังกายนะครับอยากให้เพื่อนๆทำแล้วมันสนุกครับไม่อยากทำอะไรให้มันตึงหรือมันเครียดครับฟังเพลงที่เราชอบเนี่ยครับจะเป็นเพลงอะไรก็ได้นะครับอยากจะร้องเพลงไปวิ่งไปก็ได้นะครับครับผมใช้เวลาวิ่งนะครับประมาณสักห้าสิบนาทีนะครับ เพื่อเพิ่มการเผาผลาญยังไงแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ